1 2 1นะ2นะดูนะ เจาะลึกความรู้สึกในใจเขาแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยคือไพ่เจาะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลยนะ นึกถึงหน้าเขาไว้ นึกถึงพลังงานในตัวของพวกคุณที่ส่งผ่านมาก่อนหน้านี้เราตั้งจิตปรารถนาไว้ละมันอยู่ตรงจุดนี้เลยถึงเวลาให้คุณละพร้อมนะ กองเดี๋ยวขอกล้องสองก่อนแล้วกัน พร้อมนะ ตั้งจิตปรารถนาไว้เลยเจาะลึกความรู้สึกในใจเขาอะที่มันมีต่อคุณอะมันเป็นยังไง อะไรยังไงว่ามา คือรอบนี้ถูกสั่งไว้หลายหัวข้อมากๆเลยนะมีหัวข้อที่ส่งมาแล้วก็มีหัวข้อที่เพิ่มเติมเข้ามานะ ที่เราต้องทำให้นะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ตอบอะไรใครเนี่ยก็คือเราถูกสั่งอยู่ในมุมของเราเนี่ยที่ต้องทำ ตามภารกิจหน้าที่ของเรานะ พร้อมจะเจาะลึกในใจเขา ไม่เข้าใจว่าคุณกำลังทำอะไร ไม่รู้หรอก แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย ว่าคุณกำลังทำอะไรหรือคุณ จะเดินทางไปที่ไหนหรือจะมุ่งหน้าทำอะไรหรือจะไปใช้ชีวิตกับใคร เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ประเด็นปัญหาของเขาเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาโฟกัสคือการที่ วันนี้ยังมีคุณอยู่ในชีวิตเขาโอเค ความรู้สึกของเขานะวันนี้ยังมีคุณอยู่ในชีวิตเขาโอเคยังมีคนที่ได้พูดคุยเขาโอเคเขาสบายใจแค่นั้นเพราะว่า อย่างหนึ่งได้รักใครสักคนอย่างแท้จริงอ่ะไม่จำเป็นต้องมีสถานะที่ชัดเจนก็ได้แต่มีความรู้สึกดีๆให้กันทุกวันแล้วก็ค่อยเติมเต็มเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะมันจะใช่อ่ะ มันจะใช่อ่ะ มันจะรู้ของมันเองเหมือนมีภาวะความเติบโตอ่ะคนนี้เป็นคนที่มีวุฒิภาวะความเติบโตเป็นผู้ใหญ่สูงฉะนั้นนะถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่อยู่ก็โอเคถ้าเขาเป็นเด็กอยู่เขาก็จะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่คือมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเขาเองแล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่ต่อให้มีความรู้สึกไม่ดีอะไรกับใครจะไม่แสดงอาการนั้นออกมาจะเก็บ แต่บอกไว้เลยว่าความรู้สึกของเขาเขาเลือกรักคุณในแบบที่อยากได้เป็นคนในครอบครัวจริงๆเนี่ยเจาะลึกในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าสถานะยังไม่ชัดเจนคุณไม่ต้องห่วงหรอกวันหนึ่งเขาจะทำความชัดเจนให้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะเหมือนเขายังมีความคิดอะไรต่างๆนานาที่ยังคิดอยู่อ่ะ คืออย่างหนึ่งเขาอาจจะยังไม่เติบโตเต็มที่ในสายงานของเขาที่เขายังอยากจะสร้างฐานะหรือสร้างความเป็นอยู่ที่ชัดเจนให้มั่นใจว่าสามารถเลี้ยงดูคุณได้หรือสามารถอยู่ดูแลกันได้กับคนที่เขารักจริงๆนะจ๊ะ เจาะลึกนะกองที่หนึ่งจ้ะ กองที่สองไปแล้วมากองที่หนึ่ง เจาะลึกความรู้สึกของเขาลึกๆแล้วอ่ะมัน ไพ่อ่ะจะเจาะลึกได้มากแค่ไหนในความรู้สึกในความสัมพันธ์เนี้ยกับคุณและเขา พร้อมนะ เขารู้สึกว่า คุณเป็นเหมือนยาใจอ่ะ คุณเป็นเหมือนยาใจที่วันหนึ่งที่รู้สึกว่าดิ่งน้อย หรือหมดพลัง power ในการใช้ชีวิต คุณเข้ามา ให้ความรู้สึกที่มันอาจจะดูดิ่ง หรือมันอาจจะดูดิฟลงไปแล้วอ่ะ มัน ฟื้นฟูกลับขึ้นมา จากความเหงา ความเศร้า หรือความไม่มีตัวตนในชีวิต ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเติบโต เขาอยากเป็นคนที่อยู่ในสายตา อยากมีชีวิตที่ มีอะไรมากขึ้นในชีวิตที่สามารถตอบโจทย์ได้ ถ้า เจาะลึกในใจเขาคือเขาอยากมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณมากขึ้น อยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้ ถ้าคุณกับเขารู้จักกันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาพยายามที่ อยากจะเริ่มต้นจากความสัมพันธ์เนี้ยให้ทีเพิ่มเติมทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆค่อยๆเติมไปทีละเล็กทีละน้อยไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์นี้ แต่อยากจะมีความสุขในความสัมพันธ์นี้เรื่อยๆ ถ้าเขานึกถึงคุณนึกถึงความร่าเริงแจ่มใสหรือการที่มี guideline อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว จากที่ผ่านมาเขาอาจจะมีครอบครัวที่มีปัญหาหรือไม่สมหวังกับความรักหรือมีปัญหาอะไรต่างๆจากเพื่อนรอบข้าง แต่พอเขา ถ้าถามอะเวลาเขาดิ่งแล้วเขาเจอคุณเขามีคุณอยู่ในชีวิต เจาะลึกในใจเขาที่มีต่อคุณนะตอนที่เขาดิ่งเขามีปัญหาเขาไม่คุณอยู่ในชีวิตเขารู้สึกมีความสุข เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ได้พูดคุยกันแล้วมันมีการที่เติมเต็มซึ่งกันและกันในชีวิต จากปัญหาที่เขาพบเจอ จากภาวะความกดดันในรายละเอียดชีวิตหรือความกดดันต่างๆนานาเมื่อได้มีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนเป็นความสุขเล็กๆเบาๆแต่จะให้มีสถานะชัดเจนเขาก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่จะให้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเขาก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นแต่ทุกครั้งที่มีปัญหาทุกครั้งที่เจอปัญหาอะไรหนักหน่วงเขาอยากให้คุณอยู่ในช่วงเวลานั้นในชีวิตด้วย เนี่ยแหละ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือคุณมาทำให้เขารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้อยู่ได้พูดคุย แต่ถ้าอยู่ใกล้เลยเขารู้สึกว่า ใกล้ตลอดเวลาไม่ได้ แต่ไกลกันและได้พูดคุยกันดีกว่า เป็นการที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันที่ดีเจาะลึกในความรู้สึกที่ดีต่อกันมากกว่าในกองนี้นะเป็นมิตรภาพที่ดีได้เขาไม่รู้สึกว่าอยากจะรักคุณในแบบที่เป็นครอบครัวแต่รู้สึกว่าอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรต่างๆนานาให้กันและกันมากกว่าเจาะลึกในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ที่ลึกที่ไพ่ลึกและสื่อออกมาคืออยากเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในครอบครัวแต่ไม่ใช่คนรักในแบบที่รักกันจริงๆแต่เป็นอะไรที่เหนื่อยเหนื่อยเมื่อไหร่เหมือนเซเว่นอะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอย่างเงี้ยเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วกรณีนี้ก็คือ คิดถึงเมื่อไหร่ก็ได้พูดคุยอันนี้เป็นข้อดีของคุณกับเขาที่เขานึกถึงคุณและคุณก็นึกถึงเขาประมาณนี้จ้ะ